ร่อนเลยไปข้างล่างก็ได้ข้างล่างก็ได้ ไม่ทำถึง ร่อนลงไปหน่อย
ขอตึกซ้าย
อืม มีแต่ยูซี่ ตกใจ นึกว่าใคร เพื่อนขับรถ เอ้า
จริงดิไม่มีจริงดิ เอ้ยมีอยู่
อืม
เมาส์เดิมมินิอยู่นี่
เล่นเลยเล่นเลย กูยูซี่ประทังไปก่อน
ใช้ วี เอส เอส ละ โอ้เต็มอยู่นี่มินินี่
โอเคเดี๋ยวไปเอา บ้านนี้เราดูอย่าง
ไหนดูแล้ว มีมินิไงกับ เอ็ม ซี หนึ่ง แม็ก
อ่ะ ไปนู่นไปนู่นไปม้าเขียว เราเราอยู่ในวง วงจะมาหาเรา
นะเล่นเมื่อกี้แหละบีบแถวๆนั้นแหละโดนตุยก่อน บาเลตเน้นๆเลย ตุ่ม ยิงไอตัวล่างอยู่เลยไอตัวบนแม่งมาตุย
อัปเดตใหม่บ่ทำไมมีบาเลต
มันมีนานแล้ว แต่แค่มันต้องเป็นของ drop ไง ของหายาก scope สิบห้ามั้งถ้าจำน่าจะสิบห้า
มันมีถึงสิบหก
ไอ มันน่าจะลดเหลือ
หกสิบหกเหรอ
มันน่าจะลดเหลือสิบห้าแล้วแหละ สิบหกมันก็โกงไป สองหนึ่งกิโลระยะหนึ่งเท่าไหร่ห้าร้อยเมตร เห็นชัดแจ๋วเป็นตัว
ว่าเพราะว่าเพราะว่าส่วนมากมันมันแบบสโคปมันเป็นเลขคู่ไหม
อืม
สองสาม แล้วก็สี่แล้วแล้วเออแล้วก็หกแปด
อืม
หกส่วนมากจะจะแบบลงแบบลงท้ายด้วยเลขคู่ คิดว่าเป็น คิดว่าเป็นสิบหกนะ
ส่องแม่งโคตรไกล แบบเมื่อกี้ airdrop แม่งตกอยู่กลางน้ำอีก <laughs> กูคิดในใจโอ้จะเลื่อนละจะไปเอาไงวะอยู่ เอา กระแทกแสงออกไป
หลักกูยังไม่ได้เลย
เฮ้ยเจอแล้ว หาตั้งนานได้จับสักทีวันนี้
ไหนวะ
บาเยล
โอ้โห
หาตั้งนานได้จับสักที โอ้ เจ็บหนักแต่แค่ไม่ถึงตาย
เอ๊ะ
ใครใช้สมุก
ลงลงลง
โอเค
ลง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 
คอยแนวตั้ง
ฉันก็เล่นดิ <laughs> บ้าจีกัน
เอาเลยอย่าเพิ่ง คนละคันไปเลย เบอร์สี่มันจะมาตอนไหนนะ โอ้ลืมไปว่าคันนี้ไปไม่ได้ หารถไปเองนะไอ้หนุ่ม เดี๋ยวไปรับก่อน ช้า
มันมันบินมามันบินมามันบินมา
ไหน
นู่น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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรับเพื่อนก่อน
มัน
เร็วๆโอ้ยวิ่งช้าใจเย็นกำลังไป
มันบินมามันบินมากูว่าแล้วกูเห็นคนเนาะ
ทำไมเพื่อนแม่ง mark โลโลเลยวะ เฮ้ยรถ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 
ไปแล้วนี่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  โกดังนี้ก็ก็แบบบินมา
เอ้ย ล้มด้วย เอ้ยล้มด้วยพกว่ะไอ้เหี้ยจอห์นวิก
สวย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 
จอห์นวิกชัดๆหาลูกก้าให้กูหน่อยเด้อ
ตายหมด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 
เพื่อนมันก็ตายใช่ไหม
แม่แม่ตายแล้วตายแล้วตายแล้วกูกูกูซ้ำให้แล้วกูซ้ำให้แล้ว
โอเค
เหี้ยไอ้ดอกสองอัน กระบะเหลืองเนี่ย
ไอ้เหี้ยกระสุนกูใช้หมดเลยเดี๋ยวต้องใช้ปืนใหม่ละเอามึงยิงยิงตายแล้วบอกไอ้ตัวเครื่องบินนะ
ยังยัง
Enemy enemy
เฮ้ยต่อยตายเนี่ยนะ ไม่ยามขึ้นไปแล้ว
ช้าว่ะ
ไว้ว่า
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ไอ้นี่สโคป กูขอใส่แต่สโคปนี่สวย เออ คุ้ม กูดักแถวนี้แม่งได้เรื่อยๆนะบอกเลย
เนี่ยดักเลย
ตัวอะไร มูฟมูฟมูฟ เฮียตัวเฮียอะไรวะ เอ้ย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 ไม่ไม่ไม่
ไปอีกแล้วเหรอ
อย่า
ไปอีกแล้วเหรอ
มาไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเคกูรับเองกูรับเองกูรับเอง
หลังเขาหลังเขาหลังเขา เอ้ากดผิด
รับเองกูรับเองนี่นี่นี่
go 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 ไอ้เฮียมันส่องมาว่ะ เอ้ยโดนว่ะโอ้มึงยิงยิงมึงยิงตายใช่ไหม ตายใช่ไหม
เออ
เฮ้ยกระสุนว่ากระสุนกูวิถีโค้งนะแบบบอลเต็ดอย่างเงี้ย
เดียวนะ
ตาลกระสุนน้ำตาล มีอันนั้นด้วย ตรงนั้นตายหมดยัง
เฮ้ย กระสุนน้ำตาลกูนั้นหมดกูสี่เหลือสิบแปดนัดว่ะ ยัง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  ยังยังตายไม่หมด แต่ต้องการ
มีแต่กระสุนเขียวอะ
กระสุนน้ำตาล
ตอนนี้กูไม่อยากใช้กระสุนเยอะแม่งเมื่อกี้สปีกหมดไปสองแม็กเกือบหมด โกดังฝั่งซ้ายก็มี รถมา เตรียม คาคาคา
จอดแล้ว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 
หลังเลยหลังเลยได้ไหม ตาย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 
เอามันเอามันดึงเพื่อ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 น
มาก่อนไอ้สัตว์
อยู่บนเขาอยู่บนเขา
มันตรงนี้ไม่ได้
ตรงนี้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 
โอเค เก็บได้ไหมนะน่าจะมีกระสุนน้ำตาลอยู่ตัวนั้นนะ
กูเหลือสิบเจ็ดนัด
นั่นไงคายตรงหลังอะระวังด้วย เฮ้ยคูณแปดว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บไปให้เดี๋ยว
ตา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 หลังมาหลังมาหลังมา
ไปแล้ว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  มาไหนหรอคูณแปด ตรงอันนั้นใช่ไหม
ตรงมาร์คเหลือง
ไอ้ข้างหลังก็เข้านะ
มันอ้อมล่างมาเฮ้ยวงอยู่กับเรา ไม่ต้องรีบ
ไอสัตว์อยู่ไหนนะเปิดตัวหน่อยเปิดเปิดตำแหน่งให้หน่อยสักนิดนึงก็ยังดี เพื่อนแม่งดูกูอีกแม่งใช้คูณหก เจอแล้วมึงตรงสโมก ถังเชื้อเพลิงเตี่ยอะไรหรอ น่าจะทะเลาะกันอยู่หลัง โอเคแสดงว่า
เดี๋ยวกูรอเก็บให้
วงอยู่กับเรา
กูรอ
มีรถมา
กูกูรอเก็บหลังให้
โอ้โอ้คุณนก
รถเพื่อนรถเพื่อนอย่าอย่าอย่า
นะตรงมาร์กูนะน่าจะมีสักตัวหนึ่งนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวเราชุดพังชุดพังชุดพัง
เอาไหมล่ะยังยังยังใจเย็น แต่มัน
ยิงก่อนยิง
เอาไหมล่ะได้อยู่แล้วนี่
ยังยัง มันไม่นิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันนิ่งก่อน
เนี่ยไปหลังข้างหลังไปละ มันจะยากที่สุดเนี่ยถ้ามันอยู่บนเขาอ่ะ
ใช่
ใช่ด้วยหลังเขา ไอ้เหี้ยมันเห็นน่าจะเห็นเราแล้วมั้ง
เม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่ง
เพื่อนโดน กูชุบไม่ได้นะไม่มี option แล้ว ระเบิดควันมีอันยังสามอัน
ยิงเจ็บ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 
อืมรอดปะ หลังหิน แล้วก็ตัวข้างบนเขาหน่อยตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ มาเขียวมาด้วยมาเขียวมา
นี่รถมา
มาเขียวก็บอกเลย
ระวังในหลังหิน อุ้ยเกาะสามว่ะ
ตายตาย
โอ้โหน่าเกลียดอันนี้น่าเกลียดแล้ว หลังหิน mark ส้มตัวหนึ่ง mark เหลืองอีกหนึ่งตัวอยู่หลังเขา
มา มาร์คส้มตายหมด
mark ส้มตายหมดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กูกูยิงตายหมดแล้ว
ไม่ไม่ไม่กูเห็นมันเดินมาหลังหินนะ
เออนั่นแหละตายแล้วตายแล้ว
ไปเข้าวง
มาร์คส้มอะ
น่าจะเข้าต้องเข้าวงแล้วล่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยกระสุนกูจะหมด อยู่หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้
ต้นไม้ไหน
มาร์คเหลือง หลังต้นไม้มาร์คเหลือง
ตอนนี้โคตรเสี่ยงเลยมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย นั่นไงมันเห็นกู
เม็ดหนึ่ง เอออื้อหือ
กูไม่ไม่มีมุมยิงว่ะ โดดเม็ดหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
มันต้องเข้าวงว่ะ
Let's go. Number three.
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
Go, go, go.
มุบมุบมุบไอ้นั่นไงมันเจ้ากูนี่ไอ้ตัวข้างหลัง
เอาเลยเอาเลย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาไอ้ตัวข้างหลัง เราไอ้ตัวบนไว้ก่อน
กูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้ว
นั่นไงมันทะเลาะกันฝั่งนั้นอยู่ เออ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 นั่นไง ตัวบนเขาเอากูแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อยู่นี่นี่
เออ กูไม่ไหว <laughs> จริงๆกูจะตายละ โดนสองนัดสองเม็ด ปั๊มยาก่อน
Here. Here.
เรียบร้อยวงอยู่กู เรียบร้อย อีกตัวเดียว อยู่บนสุดใช่ไหม
แมน
กูมี option อยู่ซี
อยู่กูเนี่ย
โฟร์ ฆ่ามัน
โอ้ยไฟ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 
อ้าว
สวย
อ้าว
ยูฮู
กูไม่ได้ทำอะไรเลย
กูยิง
G G.
กูยิง จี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 
มามามาเต้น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 
Go go go
โอเค
ได้อัดไหมเนี่ย
อัดอยู่
โอ้ ตาแรกก็กินไก่เลยวะ
โอ้โห จังหวะนี้อะไรวะ รองเท้าแน่นวะ โอ้ยค่าสี่วะ คันเทปอยู่แล้ว